วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ผู้เกษียณอายุราชการ โรงเรียนบ้านทุ่งเลน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางจินตนาบุญทองเพชร เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่บ้านพรานเหนือ ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ บิดา นายสอนศรีพัก และมารดา นางพิกุลศรีพัก มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวนหกคน ประวัติด้านครอบครัว นางจินตนาบุญทองเพชร สมรสกับนายเสริญบุญทองเพชร ข้าราชการบำนาญ อดีตข้าราชการครู โรงเรียนบ้านโนนสะอาด มีบุตรธิดาจำนวนสามคน ได้แก่ คนที่หนึ่ง นางสาวนริศราบุญทองเพชร ประกอบอาชีพ พยาบาลผู้เชี่ยวชาญการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม คนที่สอง นางสาวจิตรดาบุญทองเพชร ประกอบอาชีพข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนกุญชรวิทยา อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ คนที่สาม นายนวพลบุญทองเพชร ประกอบอาชีพ แพทย์เฉพาะทาง ด้านสูตินารีเวช โรงพยาบาลกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบ ป เจ็ด โรงเรียนบ้านพราน ประชานุเคราะห์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบมศสาม โรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา วิทยาลัยครูสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติด้านการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านโนนแฝก ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ และได้ย้ายสถานที่ทำงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน อยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งเลน ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ตำแหน่งปัจจุบัน ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ อายุราชการปกติ สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ยี่สิบเก้า วัน อายุราชการทวีคูณช่วงกฎอัยการศึก เก้า ปี หนึ่ง เดือน แปด วัน รวมอายุราชการทั้งสิ้น ห้าสิบ ปี หก เดือน เจ็ด วัน รางวัลหรือความภาคภูมิใจในการทำงาน ได้รับรางวัลดีเด่น หนึ่งแสนครูดี จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ศรีสะเกษเขต สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คติประจำใจในการทำงาน คือมีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์สุจริต สิ่งที่ตั้งใจทำหลังเกษียณอายุราชการ คือการพักผ่อน ท่องเที่ยวตามอัตภาพ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวง
ถ้าจะพูดถึงคุณครูจินตนาบุญทองเพชร ซึ่งอีกไม่กี่วัน ก็จะ เกษียณอายุราชการแล้ว ถือว่าท่าน เป็นบุคคลที่ ทรงคุณค่าเป็นครูที่มี อุดมการณ์สูงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้พูดคุยกับนักเรียน แล้วก็ถามนักเรียนว่า นักเรียนชื่นชอบครูท่านใดแล้วก็ ที่สุดในโรงเรียนนักเรียนคนนั้นบอกว่า ชื่นชอบคุณครูจินตนา ที่สุดเพราะว่าท่านมีเหตุผล นะ ก็ ในฐานะที่ เป็นผู้บังคับบัญชาท่าน คุณครูจินตนา ได้ก็ได้มีโอกาสร่วม การทำงานตั้งแต่ผมได้ย้ายมาลงแต่ตำแหน่งที่ เป็นระยะเวลาแปดปี ท่านก็เป็นเป็นครู ที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทเสียสละ ในการ ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยม ถ้าพูดถึงคุณงามความดีท่านนั้น ไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะแต่ท่านนะครับทั้งครอบครัวท่านทั้งคู่สมรสและก็ บุตรของท่าน ก็มีส่วน สำคัญที่จะ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ ของโรงเรียนของเราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลที่เรา ได้รางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ถ้วยพระราชทาน ทั้งคู่สมรสและก็ บุตรของท่านก็มีส่วนสำคัญในการ ระดมทรัพยากรระดมงบประมาณสนับสนุน ให้ โรงเรียนทุ่งเลนได้รางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยถ้วยพระราชทานนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าท่านจะเกษียณไป ก็เคยพูดกับท่านว่าท่านเกษียณเฉพาะอายุราชการเกษียณเฉพาะ ราชการเท่านั้นนะแต่ความเป็นพี่เป็นน้องเราไม่ได้เกษียณนะครับ ในโอกาสที่ท่านจะ เกษียณอายุราชการก็ ก็ขอ บารมีหลวงพ่อตาตุลและอำนาจ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลประทานพรให้ ท่านจินตนาและครอบครัวของท่าน จงมีความสุข หลังชีวิตราชการ นะครับ แล้วก็ มีอะไรก็โรงเรียนก็ คงจะขอความอนุเคราะห์จากท่าน ท่านก็คงยินดีที่จะมาช่วยส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมของทางโรงเรียน นะครับขอให้ท่านมีความสุขหลังชีวิตราชการครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่เราอยู่ร่วมกันมา ก็จะมีทั้งความสุขและทุกข์ แต่จะมีสุขมากกว่าทุกข์ หนูก็ขอแสดงความยินดีกับพี่จินนะคะ ที่ได้เดินทางมาถึงวันนี้ ก็ขออวยพรให้พี่จิน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุขและตลอดไป ส่วนคุณงามความดีที่เรามีต่อกัน ความทรงจำดีๆ หนูก็จะจดจำไว้ตลอดไป ติ้ง
ณขอบฟ้ามีรุ้งประดับฟ้า ยามที่วาอาทิตย์ส่องรัศมี ยามกลางคืนประดับดาวราวมณี ความงดงามคือความดีประดับคน ขอแสดงความยินดี และขอขอบคุณ คุณพี่จินตนา พี่จินตนาเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความรักความเมตตาแก่ผู้ร่วมงานเสมอ ขอให้พี่จินตนาจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรงในวัยเกษียณนะครับ
จินตนาบุญทองเพชร จินตนาสมเจตจำนง บุญที่สร้างยืนยงสืบล่า ทองแท้ค่าทำรงอเนกเกินนับ เพชรดั่งเพชรยิ่งฟ้าตราบนี้สืบไป พี่จินในความจำคือผู้นำทางความคิด พี่คอยแนะถูกผิดเป็นเพื่อนคิดเสมอมา ยามพี่ต้องจากไกลแต่หัวใจไม่จากลา ภาพจำที่ผ่านมายังตรึงตรามิจากไป ขอให้พี่มีสุข ปราดเรื่องทุกข์สุขสดใส ตราบนี้และต่อไปไร้ทุกข์ใดมาแผ้วพาน คิดถึงโปรดมาเยือนมิลืมเลือนตลอดกาล จากนี้ไปเนิ่นนานเกษมสารเกษียณสุข ขอพี่จินเกษมสรานสมใจจินนะคะ จากครูเก๋คนสวยค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูจินตนาบุญทองเพชรนะคะ หรือน้าจิน น้าจินเป็นคนเก่ง เป็นคนใจดี เอ่อ เป็นที่พึ่งให้น้องๆนะคะ เสมอมา ยินดีกับน้าด้วยนะคะ ขอให้มีความสุข สนุกกับชีวิตหลังวัยเกษียณ รักนะคะ
หนูขอแสดงความยินดีกับคุณครู และขอขอบคุณสำหรับความรู้ที่คุณครูได้มอบให้หนูมาโดยตลอด หนูขออวยพรให้คุณครูมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักและเคารพเสมอค่ะ
สวัสดีครับ ในโอกาสเกษียณอายุราชการของครูจินตนานี้นะครับ ในความรู้สึกนะครับคุณครูจินตนาก็เป็น แบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน และในการปฏิบัติงานนะครับ ก็ขอให้คุณครูมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ใช้ชีวิตหลังเกษียณ อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมากล่าวความรู้สึก ให้กับคุณครูจินตนานะคะ ก็ความรู้สึกแรกเลยนะคะวันนี้ก็อยากจะบอกคุณครูว่าอิจฉาคุณครูมากเลยค่ะที่คุณครูมาถึงวันเกษียณแล้วก็จะได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่แล้วก็ไปเที่ยวอย่างที่คุณครูชอบนะคะแล้วก็ความรู้สึกที่สองก็อยากจะบอกคุณครูว่า ก็ขอบคุณคุณครูมากๆค่ะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งเลนคุณครูเป็นผู้ให้นะคะมีแต่ให้ให้ทุกอย่างจริงๆให้ทั้งความช่วยเหลือให้ทั้งคำปรึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวนะคะ แล้วก็อยากจะบอกคุณครูว่า มันเป็นความรู้สึกที่ที่ดีมากๆครั้งหนึ่งที่ที่ได้รู้จักกับคุณครูค่ะคุณครูเป็นคนง่ายๆสบายๆนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นไม่ไม่เครียดเลยนะคะอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งเลนมีความสุขมากค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปเป็นคุณครูที่น่ารักของพวกเราแบบนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวาระเกษียณอายุราชการของคุณครูจินตนาบุญทองเพชร ในฐานะลูกศิษย์คนหนึ่งขอขอบคุณคุณครูที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ทั้งด้านศาสตร์และศิลป์ในการทำงานและการดำเนินชีวิต คุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้านค่ะ ขอให้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการของคุณครูมีความสุขในทุกๆวัน มีสุขภาพกายใจแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ลูกหลาน แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนไปยาวนานนะคะ รักนะคะคุณครูป .สี่ ของหนู
ย้อนบุญผลาเด เนาะพาเฮามาพบพ้อ วันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ หนูขอแสดงความยินดีกับคุณครูจินตนา หนูขอขอบคุณสำหรับความรักความอบอุ่น สิ่งดีๆที่คุณครูได้มอบให้ ขออวยพรให้คุณครูมีความสุข และสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักและเคารพเสมอนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูจินตนาด้วยนะคะ ที่ได้วางพายแล้วแล้วก็ไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะสำหรับหนูนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูจินตนานะคะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำนะคะคำสอนในทุกๆเรื่องที่คุณครูมอบให้กับหนูนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับบ้านพักครูที่คุณครูนะคะ ได้มีส่วนร่วมและช่วยในการก่อสร้างขึ้นในครั้งนี้นะคะทำให้หนู ได้อยู่ตั้งแต่เริ่มมาบรรจุที่นี่นะคะ จนตอนนี้เข้าปีที่ห้าแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเป็นอย่างมากนะคะ หลังเกษียณนะคะ ก็ขอให้คุณครูเที่ยวอย่างสนุกนะคะ เที่ยวอย่างปลอดภัยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เวลาจะไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทาง อย่างปลอดภัยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกาแฟอเมซอนเผื่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูจินตนานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาที่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ ที่ได้มาร่วมงานกับคุณครูนะคะ แต่ก็สัมผัสได้ว่าคุณครูเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะคะ อ่า เป็นที่ปรึกษา ให้กับน้องๆทุกคน แล้วก็เป็นครูที่มุ่งมั่นตั้งใจเอาใจใส่ในการสอนมากๆนะคะ หลังเกษียณนะคะ ก็อยากจะขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
น่าอยู่
รักครูจินนะคะ
เป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก